สวัสดีครับ พบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับผมวันนี้นะครับก๊อฟพามาชมนะครับอัปเดตนะครับบ้านนะครับอยู่ที่ บ้านเสือเฒ่านะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับใกล้ๆอุดรเรานะครับอันนี้ก็เจอกับเจ้าของบ้านพอดีนะครับ วันนี้ คุณแม่เจ้าของบ้านนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูอัปเดตนะครับ ว่าตอนนี้ถึงไหนอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว สีลงแล้วก็เหลือติดสุขภัณฑ์เออติดสุขภัณฑ์ไปเบื้องต้นแล้วนะครับ แล้วก็ติดโคมไฟติดอะไรยังก็เหลืออีกนิดหน่อยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับหลังนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างนะครับ ผมแล้วก็พร้อมกับอัปเดตต่างๆเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับประกอบไปด้วยนะครับสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องโถงหนึ่งโรงจอดรถนะครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องครัวนะครับอ่า ขึ้นมานะครับขึ้นมาที่แรกก็จะพบกับบริเวณระเบียงหน้าบ้านขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะมีราวเหล็กให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นราวเหล็กลักษณะแบบนี้สีดำๆนี้นะครับ ตัวนี้เราจะแถมให้ฟรีนะครับ ไม่ได้คิดเพิ่มนะรวมในราคาตารางเมตรนะครับ แต่ว่าลูกค้าถ้าอยากได้เป็นแบบว่า ราวสแตนเลสนะครับ ก็เพิ่มเงินได้นะครับ ตัวนี้ระเบียงก็กว้างขวางนะครับ ค่อนข้างใหญ่นะก็ปูกระเบื้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ ตัวระเบียงนะครับ ตัวเสาโชว์นะครับ เสาโชว์หน้าบ้านจะมีอ่าจะเป็นเสาลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเอากระเบื้องแบบนี้เราจะอ่าทำให้ฟรีนะครับ ไม่ได้คิดเพิ่มนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เป็นหินกาบนะครับ ก็สามารถเพิ่มเงินได้นะครับ ตัวนี้นะ อันนี้ผมจะพูดถึงหลายรอบเรื่องหินกาบนะครับ นี่ครับลักษณะกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องแผ่นเรียบ แต่ว่าเป็นลายคล้ายๆอิฐเฉยๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นแบบไหนเนาะข้างใน ข้างในก็พบกับห้องโถงนะครับ บ้านชั้นครึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดินเข้ามาจะพบกับบันได อ่า มันจะเป็นบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ ห้องโถงค่อนข้างกว้างนะครับ ตรงนี้เป็นวางทีวีโซฟานะครับ ทีวีก็ติดตรงนี้แล้วก็วางโซฟาตรงนี้ครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะมีหลุมฝ้าหลุมให้นะครับ หลังนึงเราจะให้ประมาณสองหลุมนะครับ ถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่มได้นะครับ เหลือซื้อไฟมาติดตรงกลางนะครับ อ่า ด้านล่างนะครับ จะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะครับ ด้านล่างจะมีทั้งหมดสองห้องนอนนะครับแต่ผมลืมบอกไปนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ อ่า มีทั้งหมดพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเรื่องราคาผมมาแจ้งตอนท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ก็ติดไฟเป็นที่เรียบร้อยครับ สี่ตัวนะครับ ห้องนอนก็ ขนาดมาตรฐานนะครับ เท่าๆกับทุกหลังนะครับ ประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตรนะ อันนี้ก็ห้องนอนที่สองจะอยู่บริเวณด้านหลัง ถัดมาจากห้องที่หนึ่งครับ ก็ขนาดเท่ากันเลยครับ ติดหน้าต่างอลูมิเนียมเรียบร้อยนะครับ ครบ หน้าต่างตัวนี้เป็นบานกระทุ้งนะครับ บานกระทุ้งเป็นแบบนี้นะครับ เปิดออกไปอย่างนี้นะบานกระทุ้งนะครับ ขนาดยาว ขนาดยาวจะรับลมได้ดีนะ ได้รับลมได้กว้างกว่า อ่า ตอนนี้ก็เอาชั้นล่างก่อนเนาะ แล้วค่อยเดินขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ ชั้นบนก็จะมีห้องนอนอีกนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นบันไดทางลงแบบนี้เนาะ ก็จะเจอกับห้องครัวนะครับ กับติดกับโรงจอดรถนะครับ นี่ครับ ห้องครัว บ้านชั้นครึ่งก็ดีอย่างนี้ครับ มันแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีนะครับ นะนี่คือห้องครัวนะครับ ขนาดกระทัดรัดพอดีนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ก็สามารถทำครัวได้จริงนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะ ครัวมันอาจจะแยกออกมาจากโซนบ้านอีกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าติดแอร์เราก็ต้องหาที่กั้นมานะครับ มันต้องมีฉากกั้นถ้ามีแอร์นะครับ กั้นจากห้องครัวอีกทีหนึ่งเนาะ พวกนี้เราก็จะก่อให้ฟรีนะครับ นี่พร้อมกับตัวนี้นะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเตาแก๊สลูกค้าซื้อมาเพิ่มได้นะครับ สวยๆงามๆแบบไหนก็ได้ แล้วก็ฮุดดูดควันนะครับ ซื้อเพิ่มมานะครับตัวนี้นะ อ่าโอเค เดี๋ยวพาไปดูชั้นสองต่อไปนะครับ ครับก็เหลือเก็บงานสีครับ มีงานสีที่ต้องเก็บ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ติดประตูนะครับ ประตูซื้อมาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอช่างเข้ามาติดนะครับ นี่ครับ ชั้นสองนะครับ เดินขึ้นมานะครับ จะพบกับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ชั้นสองทั้งหมดเลยนะครับ สองห้องน้ำนะครับ นะครับ ตัวนี้ นี่ห้องน้ำก็สวยงามครับ อันนี้คือลูกค้าไม่เลือกกระเบื้องเพิ่มนะครับ จะอยู่ในนี่คือนี่คือราคาตารางเมตรของเราเลยนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือราคาที่ไม่ต้องเสียเพิ่มนะ เราจะฟรีอ่างอาบน้ำเอ่ออ่างล้างหน้าให้แบบนี้ ฟรีกระจกให้นะครับ แล้วก็มีสายฉีดใช้สายฉีดซ้ำสายฉีดชำระนะครับ แล้วก็มีชักโครกนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ เซตอาบน้ำตรงนี้นะครับ เป็น rain shower แล้วก็ฝักบัวนะครับ นี่คือกระเบื้องก็ตาม แล้วก็ตรงนี้ก็ฟรีให้นะครับ ราวตากผ้านะครับ ราวตากผ้าขนหนูนะ พวกนี้คือฟรีตามตารางเมตรนะห้องนี้นะ ไม่ได้เพิ่ม option กระเบื้องก็ตามที่เราเลือกให้เลยนะครับ ลายต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นห้องสุดท้ายครับพบกับห้องนอนใหญ่นะ ห้องนอนใหญ่จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ห้องนอนใหญ่ก็เหมือนกันครับ มีห้องน้ำในตัวนะครับ ตัวนี้นะ มีห้องน้ำในตัวแล้วก็เบื้องแล้วก็อะไรต่างๆ เหมือนกับห้องเมื่อกี้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือฟรีตารางเมตรหมดนะครับนี่ก็สวยงามนะครับ ถ้าเราตามฟรีตารางเมตรเราสีเป็นโทนเดียวกันหมดเนี่ย พวกนี้เราก็ใช้ของยี่ห้ออยู่นะครับ มีอันยี่ห้อโมย่านะครับ ก็ใช้อย่างดีพวกสุขภัณฑ์พวกอะไรที่แถมให้ต่างๆนะครับ นี่ห้องนอนใหญ่จะมีระเบียงในตัวด้วยนะครับ ระเบียงจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ระเบียงค่อนข้างใหญ่นะครับ ชมวิวสวยงามตอนเย็นนะครับ พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นนะครับ พระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นแล้วก็นั่งเล่นนั่งอะไรกันได้ตรงนี้นะ ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ระเบียง หาเก้าอี้หาอะไรมาสักตัวหนึ่ง นั่งเล่นตอนเย็น อ่าระเบียงต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกเนาะ ทำความสะอาดบ่อยๆนิดนึงนะครับมีนกมีอะไรมาตอนเช้าบ่อยนะครับพวกระเบียงนะครับ ต้องทำความสะอาดบ่อยๆหน่อย อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านอัปเดตนะครับถ้าอัปเดตก็ ตอนนี้เหลือติดอ่าติดประตูนะครับแล้วก็ติดสุขภัณฑ์ให้เสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับติด แท้งน้ำปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ หลอดไฟอีกนิดหน่อยครับ ก็แล้วก็เก็บสีทำความสะอาดแค่นั้นก็เรียบร้อยนะครับหลังนี้นะครับเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกไม่กี่อย่างนะครับอีกประมาณห้าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับช่วงต้นคลิปนะครับที่ผมบอกว่าจะแจ้งราคานะครับบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าตารางเมตรนะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วก็ราคาก่อสร้างนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับท่านใดสนใจนะครับ อ่าเพราะหลังนี้ก็คือเบ็ดเสร็จจบเท่านี้เลยเพราะว่าเขาใช้หลังคาแผ่นรอนด้วยแล้วก็ห้องน้ำไม่มี option เพิ่มกระเบื้องไม่มี option เพิ่มนะครับ ตัวนี้คือราคาหนึ่ง หนึ่ง เอ่อ สองล้านหนึ่งนะครับคือจบราคานี้เลยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่เอ ถ่ายภาพโดยรวมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพต่างๆนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับถ้ายังไงผมขอ ลาไปก่อนลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอฝากเพจนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีไว้หน่อยนะครับเป็น เพจ Facebook นะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับว่าคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับหรือว่าเป็น YouTube ก็ได้ครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ YouTube ก็คนติดตามเราเป็นพันนะครับตอนนี้ครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่อง TikTok ของเราก็มีนะครับเป็นคนสร้างบ้านอุดรธานีเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ยังไงเดี๋ยวก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ